สวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์หญิงนันทภัส โปอนุสรณ์นะคะ จากสถาบันโรคผิวหนังค่ะ ก็วันนี้นะคะได้รับมอบหมายให้มาตอบคำถามแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของงูสวัดนะคะและก็คำถามที่ว่างูสวัดเนี่ยเป็นรอบตัวแล้วจะตายหรือเปล่านะคะ ตัวงูสวัดเองเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยเป็นไวรัสชนิดเดียวกันกับที่เราเป็นอีสุกอีใสตอนเด็กๆนะคะหรือบางคนอาจจะได้รับวัคซีนมาแล้วไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนก็จะเป็นลักษณะของการได้รับไวรัสชนิดนี้มาเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเราเป็นอีสุกอีใสแล้วเนี่ยนะคะเชื้อนะคะบางส่วนก็จะไปหลบนะคะอยู่ที่ปมประสาทหรือปลายประสาทซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งนะคะระบบประสาทที่มาจากไขสันหลังหรืออาจจะมาจากระบบประสาทสมองเวลาผ่านไปเชื้อเล็กๆน้อยๆที่เขาหลบไว้เนี่ยนะคะเขาก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะการเพิ่มจำนวนมากขึ้นของตัวเชื้อเนี่ยมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราซึ่งเราจะพบว่าคนไข้ที่มีลักษณะของงูสวัดกำเริบหรือเป็นซ้ำเนี่ยมักจะเป็นคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันที่ต่ำกว่าปกติมีการพักผ่อนน้อยหรือเป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวซึ่งจะทำให้งูสวัดเนี่ยเป็นมากขึ้นได้นะคะอาการของงูสวัดเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะคนไข้ส่วนใหญ่มักจะมีอาการปวดเมื่อยนะคะหรือมีอาการเจ็บบริเวณที่งูสวัดนั้นเนี่ยจะออกมาตามปลายประสาทหลังจากนั้นจะตามมาด้วยในเรื่องของผื่นแดงอันนี้เป็นอาการหลักเลยของงูสวัดทีนี้อาการของงูสวัดเนี่ยนะคะมันจะออกมากี่เส้นขึ้นอยู่กับว่าเชื้อเนี่ยมันไปหลบอยู่กี่ปมหลบอยู่กี่เส้นของปลายประสาทค่ะถ้ามันหลบอยู่หลายเส้นเวลาเขาออกมาเนี่ยเขาอาจจะออกมาทีละอันทีละเส้นหรืออาจจะมาพร้อมกันเนี่ย 2-3 เส้นก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะออกกี่ข้างหรือจะออกกี่เส้นมันไม่ได้เป็นประเด็นว่ามันจะมาโอบรอบตัวแล้วจะต้องเสียชีวิตเพราะว่าออก1เส้นออก2เส้นออก3เส้นมันก็คือแค่ตัวโรคที่จะออกมาตามผิวหนังเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตอบคำถามว่าคนไข้เนี่ยเป็นงูสวัดพันรอบตัวแล้วจะต้องตายอันนี้ไม่ได้เป็นความจริงแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นงูสวัดทีละหลายๆเส้นพร้อมกันการติดเชื้ออาจจะเกิดขึ้นได้อาการปวดอาจจะมีความรุนแรงได้การติดเชื้อเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการติดเชื้ออย่างรุนแรงหรืออาจจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อแต่โดยงูสวัดเองแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวคนไข้เนี่ยเสียชีวิตทีนี้ในส่วนของการรักษาเราถ้าเราเริ่มสงสัยว่าเราเป็นงูสวัดหรือเราไม่รู้ว่าเราเป็นผื่นอะไรกันแน่ไม่แนะนำให้ซื้อยาใช้เองควรจะไปพบแพทย์เพราะว่าแพทย์จะได้ตรวจแล้วก็ดูอาการว่ามันใช่งูสวัดหรือเป็นโรคอื่นหรือไม่เพราะว่าอาจจะมีโรคอื่นๆที่คล้ายกันที่จะทำให้มีลักษณะผื่นคล้ายกับงูสวัดได้โดยเฉพาะอาการเริ่มแรกเช่นมีอาการปวดเมื่อยแล้วก็มีเรื่องของผื่นแดงๆหรือถ้ามีตุ่มน้ำเกิดขึ้นแล้วอาจจะเป็นอย่างอื่นเช่นอาจจะเป็นเริม นะคะหรืออาจจะเป็นโรคตุ่มน้ำพองอื่นๆก็เป็นไปได้อีกเพราะฉะนั้นเมื่อเราพบแพทย์แล้วเนี่ยแพทย์จะให้การวินิจฉัยได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราก็แนะนำในเรื่องของ รู้จักกับโรคงูสวัดและมาตอบคำถามที่เรียกว่างูสวัดเป็นรอบตัวจะตายไหมท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ